ต่อมไทรอยด์ผิดปกติมาสังเกตอาการกันค่ะ หลายคนอาจเคยได้ยินว่าไทรอยด์อ้วนกับไทรอยด์ผอม ซึ่งเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งของต่อมไทรอยด์ค่ะ แต่อาจไม่รู้ว่าโรคนี้คืออะไร และส่งผลต่อร่างกายอย่างไร เรามาทำความรู้จักโรคนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำคัญต่ออวัยวะทุกอย่างในร่างกายทำให้อวัยวะทำงานได้อย่างสมดุล ต่อมไทรอยด์ผิดปกติแบ่งได้เป็น2ประเภทคือ 1. ไทรอยด์เป็นพิษ จะมีค่าไทรอยด์สูง ร่างกายกระปรี้กระเปร่า กระตือรือร้น ขี้ร้อน เหงื่อแตกง่าย น้ำหนักลง ใจสั่น ใจเต้นเร็ว และ 2. ไทรอยด์ต่ำ หรือไทรอยด์ไม่ทำงาน จะมีค่าไทรอยด์ที่ต่ำ ขี้หนาว น้ำหนักขึ้น อ่อนเพลีย ไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรง หากต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ เช่น ทำงานมากเกินไป อวัยวะต่างๆจะทำงานมากผิดปกติ และหากไทรอยด์ไปกระตุ้นหัวใจ ส่งผลให้ใจสั่น ใจเต้นเร็ว หรือหัวใจวายได้ค่ะ หากไปกระตุ้นตับ อาจทำให้ตับอักเสบ และถ้าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อ ก็ส่งผลให้กล้ามเนื้อสลายได้ แต่หากมีไทรอยด์ที่ต่ำ อวัยวะต่างๆจะทำงานช้าลง ใจเต้นช้า ระบบการเผาผลาญน้อยลง ขี้หนาว น้ำหนักขึ้น จะเห็นได้ว่าไทรอยด์เป็นตัวสร้างสมดุลของการทำงานของอวัยวะต่างๆ ร่างกายเราจึงควรมีค่าไทรอยด์ในเกณฑ์ปกติ เพื่อให้อวัยวะทุกอย่างทำงานได้ตามปกตินั่นเองค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน โรคไทรอยด์เป็นพิษ ส่วนใหญ่เกิดจากสภาพหยินพร่อง หยางเกินในร่างกาย คือหยินในไตพร่องลง และหยางในตับมากเกินไป ในตับและในไตมีทั้งหยินและหยาง ปกติไตจะส่งหยินในไตไปหล่อเลี้ยงตับ เพื่อมิให้ตับรุ่มร้อนเกินไป แต่ถ้าไตเสื่อมลงจะไม่สามารถส่งหยินไปหล่อเลี้ยงตับได้อย่างเพียงพอ ส่งผลให้ความร้อนในตับมีมากเกินไป จนลอยตัวขึ้นไปกระทบศีรษะ จึงทำให้เกิดอาการต่างๆค่ะ สำหรับโรคไทรอยด์เป็นพิษ การแพทย์จีนนิยมใช้สมุนไพรจีนในการบำรุงหยินในไต เพื่อลดภาวะหยางในตับมีมากเกินไป ปรับความสมดุลของม้าม ขจัดปัญหาความชื้นสะสมที่เกาะกลุ่มเป็นก้อนไปคั่งอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกาย ร่วมกับช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล โรคไทรอยด์เป็นพิษกับวิธีการบำบัดแบบองค์รวม การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399